สบายดีพี่น้องหมดสุผู้ทุกคนหมดสมองสุบอนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้แพรวาสิให้เบิ่งพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่ง คนขยันสองพันยี่สิบตัดหญ้ากลาง จักโมงตอนสี่โมงกว่าจ้ะ ฮัลโหล มาบักนาวพี่น้องบักนาวโลกคักต้น แพรวาปลูกเองต้น พี่น้องเห็นหน่วยเพิ่นบ่น่ะ เต็มเลย พ่อใหญ่ เท้า มาให้ตัดให้ มาสิตัดให้ เบิ่งความดกของเพิ่นพี่น้องใส่เบิ่งเด้อ บักมะนาว นี่พวง เป็นอยู่ในเงาพี่น้อง คนขยันสองพันสิบเก้าตัดหญ้า แม่สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบตัดหญ้าพี่น้อง บ่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าหินหลาย ญาติหิน หออินหินกระเด็นเข้าตาพี่น้อง <laughs> มาเท้าข่อยตัดให้ พ่อใหญ่ มาข่อยตัดให้มา ขยันคักพี่น้องเอ้ยผู้ใดจะมาเอาเนี่ยมาเปลี่ยนเอาไปเด้อจ้ะ บ่ไหวดอกแพรวาขี้คร้าน โอ้กระเด็น ใส่หมวกกันน็อกพร้อมเด้พี่น้องเลย ถ้าบ่ใส่หมวกกันน็อกย่านมันกระเด็นเข้าตาพี่น้องเห็นน่ะ แต่แพรวาต้องใส่เรียบร้อยแพรวาต้องใส่ แป้นน่ะเติดได้เลย ตัดนี่ยางมันนี่เด้พี่น้องเลยแพรวาเคยตัดแล้ว มันดีเป็นหาย มันอีดีตอนตัดแต่ว่าผลมาเมื่อยตอนที่ตัดเดี่ยวค่ะ ยางเมื่อยได้เด้พี่น้องจ๋า ตัดหญ้าพี่น้องจ๋า คนขยันนี่พี่น้องคนขยันสองพันยี่สิบ กลางเที่ยงก็เฮ็ดจ้ะพี่น้องกลางเที่ยงก็ตัด เดี๋ยวแพรวาก็จะไปตัดด้วยกันพูดแพรวาจะไปตัดอยู่พุ่นพี่น้อง พูดแพรวาจะไปตัดอยู่พุ่น ผู้ใดเป็นเพื่อนแพรวาใน เฟซบุ๊ก สิฮู้เนาะว่าแพรวาเฮ็ด ตัดเองนะพี่น้องตัดหญ้าเอง จ้างบ่ได้ดอกจ้างเขาก็เฮ็ดปรกกับโบกปกเปกพี่น้อง ต้องตัดเอง ขานี่ซ้ำบ่ได้เด้ ขี้หินกระเด็นใส่ เสียงสิดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าเนาะ คนขยันสองพันยี่สิบเนาะค่ะเนาะ ฮะ จะกระตัดทำไมต้นกล้วยน่ะ พาไปตัดทางพาไปเบิ่งข้างหลังเพิ่น บ่กล้ายืนใกล้ๆย่านเห็นกระเด็นใส่ อย่าเด้งไหนจี เด้งแห้งไหน มาคุมงานพี่น้องมาคุมงาน มาคุมงานในตัวเอง สู้ๆเร็วสู้ๆเร็ว คนขยันสองพันยี่สิบแล้วพี่น้องเด้อโอ้ขาดไปแล้ววะ ต้นอันนั้นน่ะกบม่วงขาดไปแล้ววะ เออห่วย ลบก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนเห็นสิกระเด็นใส่ เสียงสิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตัดหญ้าเนาะ มันคนขยันสองพันยี่สิบตัดหญ้า คนขยันสองพันยี่สิบตัดหญ้านะคะ มาทางดังดีกว่าหรอกวะ อึ๊บ ไปนั่นเด้อจะจะหันมาทางคอยที่ล่ะ โอ้ย พ่อใหญ่นี่ คนขยันพี่น้องจ๋า มาทางดังดอก สุดยอดความขยันนี่สุดยอดเลยนะเพ่เฮ้ยห่วย พ่อใหญ่นี่ไปเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่ยูเด้อ เสียงดังเนี่ยเพราะว่าตัดหญ้านะจ๊ะเนาะ คนขยันมึงแหน่พี่น้องเอ้ยเพิ่น เมื่อมาเสมอเสมอแต่บ่เคยตกเลยพอพอ พอพอพอ พูดเบิ่งแดดพี่น้องพอแดดพอ แดดอยู่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เบิ่งแหน่บางคนเฮ็ดขยันเนี่ยบางคนขยัน สองพันเก้าเนาะอ่าโรยลูกเพ่โอ้ที่เห็น ที่เห็นจะเข้าตาค่อย สุดยอดเลยลูกเพ่ สุดยอดเลยลูกเพ่สุดยอดเลย ตัดสายน้ำเด้อพ่อเอ้ย แต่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  แต่ บ่ต้องตัดเด้อหัวตะไคร้บ่ต้องตัด ตะไคร้บ่ต้องตัดเด้อ เอาไว้กิน เตรียมเสื้อแขนยาว เตรียมเสื้อแขนยาวมาตัดคือกันก่อน แล้วยัง พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ แล้วยังหันมานี่เร็ว โอ้ยพ่อเอาไว้อย่าไปตัดทะยาวเลยเด้อโอ้ยพ่อข่อย ไปตัดทิ่มเบิดอันใบอันนั้นใบตะไคร้ ผมมีหยังหลายจ้ะพ่อพี่น้องเบิ่ง คนขยันจ้ะ กลางบ่ายสองก็เฮ็ด ตัดคือเก่า นี่ของแพรวาสิไปใส่ตัดนี่นี่หมวกกันน็อกว่างนี่ แพรวาสิไปใส่ตัดคือกัน ไปตัดอยู่หุ่นไผ่สวนหุ่น ตัดไปถึงคุณเด้อพี่น้อง ตัดไปถึงคุณล่ะ นี่จากแค่ว่าให้เบิ่งตรงนี้นะจ๊ะเนาะนี่ ตัดไปถึงโน่นแหละถึงคุณละจ้ะนี่ แล้วก็จบเลยแพรวาสิไปตัดพูนจ้ะ ว่าสิไปตัดทั้งคุณละ เดี๋ยวตัดเสร็จมาเบิ่งกันเนาะ ตัดกันตรงนี้จ้ะพี่น้องบ่ทันได้แล้วอยู่ เพิ่นเมื่อยเมื่อยก่อน สีท่านได้เมื่อยก่อนไหมเนาะเอาไปนํไปผลเมื่อยก่อนไหมเนาะ <laughs> เพิ่นจะได้ลูกพี่ ฮะ บอกหมอมาสิอาการมันเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะ เอา คลิปนี้ก็มีหยังไงเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเก่าจ้า เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวพากินแพรวาก็กดกระดิ่งให้จ้ะเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า